สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเออการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตนะคะ อย่างเช่น การตัดสินใจเดินออกจากงานเดิม โดยเราจะอ้างอิงจากเนื้อหาคิดให้รอด กล้าที่จะไปต่อในตอนที่ชื่อว่า เส้นทางใหม่ชีวิตใหม่กล้าที่จะไปต่อค่ะ ซึ่งเนื้อหานี้ให้มุมมองที่แบบน่าสนใจมากเกี่ยวกับการก้าวไปต่อนะคะ คืออย่างแรกเลยที่สะดุดตาสะดุดใจมากก็คือการเปลี่ยนมุมมองเรื่องการลาออกค่ะ ปกติคนอาจจะมองว่าเอ่อเป็นการยอมแพ้หรือเปล่า หรือว่าล้มเหลวไปเลย แต่เนื้อหานี้กลับบอกว่าเนี่ยการที่คุณกล้าหยุดเดินออกจากทางที่ไม่ใช่ คือความกล้าระดับสูงสุด มันเหมือนท้าทายความคิดเดิมๆเลยนะคะ ที่ว่าเราต้องอดทน ต้องสู้ไปเรื่อยๆ แต่การเลือกที่จะไม่ทนอยู่กับสิ่งที่ไม่ใช่คุณค่าของเราแล้วเนี่ย เออ มันกลายเป็นความกล้าหาญน่ะ แล้วก็เป็นสัญญาณของการเติบโตด้วยอะค่ะ
ใช่เลยครับ คือการตีความแบบนี้สำคัญมากจริง ๆ ครับ เพราะมันเปลี่ยนโฟกัสไปเลย จากการมองว่า เอ๊ะ เราล้มเหลวหรือเปล่า กลายเป็นการมองว่า นี่คือการเลือกที่กล้าหาญเพื่อตัวเองนะ การกล้าก้าวออกมาจากสิ่งที่คุ้นเคยเอ่อถึงแม้จะยังไม่รู้เลยว่าจะไปทางไหนต่อเนี่ย มันคือการให้คุณค่ากับการเติบโตส่วนบุคคลมากกว่าความมั่นคง ที่เราอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้ว นี่เป็นการลงทุนในตัวเองแบบหนึ่งเลยนะครับ ที่เนื้อหาพยายามจะสื่อ ว่าการหยุดเนี่ยไม่ใช่การถอยหลังนะ แต่มันคือการตั้งหลักเพื่อจะไปต่อในทางที่มันใช่กว่าเดิมครับ
อืม ค่ะ แล้วพอเรากล้าที่จะหยุดแล้วเนี่ย สิ่งที่มักจะตามมาทันทีเลย แล้วก็เป็นเรื่องที่หลายคนกังวลมากๆ ก็คือความไม่แน่นอนใช่ไหมคะ ทั้งเรื่องรายได้ เรื่องอนาคต หรือแม้แต่แบบสายตาคนรอบข้างจะมองยังไง แต่เนื้อหานี้ก็พลิกมุมมองอีกแล้วค่ะ บอกว่าในความไม่แน่นอนนี่แหละ ที่มันเต็มไปด้วยความเป็นไปได้ใหม่ ๆ เหมือนที่เขาชอบพูดกันว่า ทุกความสำเร็จล้วนเคยเริ่มจากความไม่ชัดเจนนะคะ ชีวิตที่มันเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ มันก็ต้องมีช่วงคลำทางเป็นธรรมดาเนอะ
ถูกต้องเลยครับ ความคลุมเครือ ความไม่แน่นอนเนี่ย มันเลี่ยงไม่ได้จริง ๆ แต่แทนที่จะมองว่ามันเป็นอุปสรรคขวางทางเราเนี่ย เนื้อหาก็แนะนำให้มองว่า เออ มันเป็นพื้นที่สำหรับโอกาสใหม่ ๆ ได้นะ และที่สำคัญมากๆเลย คือเขาย้ำว่าคุณไม่ได้เดินคนเดียวนะครับ การรับมือกับความรู้สึกแบบนี้ มันทำได้หลายวิธีเลย ที่เนื้อหาแนะนำก็เช่น ลองเปิดใจคุยกับคนที่มีประสบการณ์คล้าย ๆ กันดู หรือเอ่อหา community ที่เข้าใจ หรือบางทีแค่หาแรงบันดาลใจจากเรื่องราวคนอื่น ๆ ก็ช่วยได้นะครับ การเชื่อมต่อพวกเนี้ยมันเหมือนเราสร้างตาข่ายความปลอดภัยทางใจให้ตัวเองอะครับ ช่วยให้เรากล้าเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอนได้มากขึ้น
การเชื่อมต่อกับคนอื่นเพื่อหาแรงสนับสนุนนี่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ แล้วมันก็เหมือนจะเชื่อมโยงกับการที่เราต้องมองเห็นความก้าวหน้าของตัวเองด้วยนะคะ ในเนื้อหามีคำถามชวนคิดที่ดีมากๆเลยอย่างเช่น เราได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อนบ้าง หรือว่าเราเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ บ้างคำถามพวกนี้มันช่วยให้เราหันกลับมามองตัวเองว่าจริง ๆ แล้ว เราไม่ได้หยุดนิ่งนะ เรากำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่นะ แล้วทุกก้าวเล็ก ๆ ที่เราพยายามทำไปเนี่ย มันคือความสำเร็จเล็ก ๆ ที่ควรค่าแก่การชื่นชมตัวเองว่า เออ เก่งมากแล้วนะเรา
ครับ การทบทวนแล้วก็ยอมรับความก้าวหน้าเล็กๆ น้อยๆ ของตัวเองนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญเลยของการสร้างความเข้มแข็งทางใจ หรือที่เรียกว่า resilience ที่เราพูดถึงกันบ่อยๆ พอเราเริ่มเห็นว่า เฮ้ย เราผ่านอะไรมาได้บ้างนะ เราเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ บ้างแล้วเนี่ย มันจะค่อยๆ สะสมกลายเป็นความมั่นใจเล็กๆ น้อยๆ ขึ้นมาครับทำให้เรากล้าที่จะเดินหน้าต่อไปได้ ถึงแม้ว่าเส้นทางข้างหน้ามันจะยังดูแบบเลือนราง ไม่ชัดเจนก็ตามที มันคือการเติมพลังให้ตัวเองจากข้างในจริง ๆ ครับ
อืม ซึ่งก็นำมาสู่แนวคิดสุดท้ายที่แบบทรงพลังมาก ๆ เลยค่ะ คือการกล้าไปต่อ แม้ว่าจะยังไม่เห็นภาพรวมทั้งหมด เนื้อหาใช้ภาพเปรียบเทียบได้เห็นภาพชัดมากว่าเหมือนการขับรถในหมอก เราอาจจะเห็นทางข้างหน้าได้แค่แบบไม่กี่เมตรเองใช่ไหมคะ แต่ตราบใดที่เรายังขับต่อไปเรื่อย ๆ เนี่ย ถนนข้างหน้ามันก็จะค่อย ๆ ปรากฏชัดขึ้นมาเอง ข้อความสำคัญก็คือไม่ต้องรู้ทั้งหมด ขอแค่เริ่มก้าวแรกแล้วก้าวต่อไป คือมันช่วยลดทอนความน่ากลัวของการที่เราต้องมีแผนสมบูรณ์แบบทุกอย่างก่อนลงไปได้เยอะเลยนะคะ
สรุปได้ว่าจากเนื้อหาที่เราคุยกันในวันนี้ มีแก่นสำคัญอยู่หลายอย่างเลยนะครับ อย่างแรกคือการปรับมุมมองต่อการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ มองว่ามันไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นใหม่ สอง คือการมองเห็นศักยภาพที่มันอาจจะซ่อนอยู่ในความไม่แน่นอน สาม คือความสำคัญของการสร้างเครือข่ายสนับสนุนรอบตัวเรา สี่ คือการตระหนักแล้วก็ชื่นชมความก้าวหน้าของตัวเอง ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม และสุดท้ายเลยคือการลงมือทำครับ แม้จะยังรู้สึกกลัวหรือยังไม่เห็นภาพชัดเจนทั้งหมดก็ตาม ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็ตอกย้ำแนวคิดที่ว่าการเติบโตที่แท้จริงเนี่ยมันมักจะรอเราอยู่นอก comfort zone เสมอๆเลยครับ
อืม น่าคิดตามมากเลยค่ะ ทั้งหมดนี้ทำให้เราเห็นภาพการก้าวข้ามช่วงเปลี่ยนผ่านของชีวิตได้ชัดเจนขึ้นเยอะเลย งั้นขออนุญาตทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ผู้ฟังลองไปคิดต่อยอดกันดูนะคะสำหรับใครก็ตามที่อาจจะกำลังอยู่ระหว่างการตัดสินใจ หรือกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงลักษณะนี้อยู่พอดี ลองคิดดูว่ามีก้าวแรกเล็ก ๆ อะไรบ้าง ที่มันเป็นรูปธรรมมาก ๆ ที่พอจะลงมือทำได้เลยในวันนี้ เพื่อเริ่มขับเคลื่อนตัวเองไปข้างหน้า โดยอาศัยแรงบันดาลใจจากสิ่งที่เราคุยกันวันนี้แหละค่ะ ว่าเราต้องกล้าเดินต่อไป แม้จะยังอยู่ในสายหมอกของความไม่แน่นอนก็ตาม